เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ศุกร์ที่ 17 พฤษภาคม 2567 เราจะมาอัปเดตข่าวดีสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุนะคะ โดยล่าสุดประชาชนกลุ่มผู้สูงอายุ เร่งจี้เพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุแบบ 1,000 บาทถ้วนหน้าทันทีนะคะ โดยพม.ได้แจ้งว่ากำลังเร่งทำข้อมูล เพื่อที่จะเร่งชงเข้าครม.ภายในเดือนมิถุนายน 2567 นี้ และก่อนไปรับชมรายละเอียดต่างๆนะคะ อย่าลืมส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ ประชาชนกลุ่มผู้สูงอายุยื่นหนังสือร้องเรียน เพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุถ้วนหน้าเดือนละ 1,000 บาท โดยกระทรวงพัฒนาการสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ก็ได้อัปเดตว่าอนุกรรมการขับเคลื่อนสวัสดิการมีมติให้เพิ่มแล้วเตรียมเสนอครม.ในเดือนมิถุนายนนี้ เมื่อวันที่ 16 พฤษภาคมวันนี้นะคะ ที่กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กลุ่ม 24 มิถุนาประชาธิปไตย และภาคีเครือข่ายรวมถึงผู้สูงอายุได้เดินทางเข้ายื่นหนังสือ ขอให้เพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุถ้วนหน้าเดือนละ 1,000 บาทให้ทำทันที โดยนางพรนิภามาสิสิรังสี รองอธิบดีกรมกิจการผู้สูงอายุกล่าวว่าตนได้รับมอบหมายให้เป็นตัวแทนกระทรวงพม.รับหนังสือตามนโยบายของนายวราวุฒิศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ซึ่งจากการประชุมคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนสวัสดิการโดยรัฐนะคะที่ผ่านมาที่มีนายวราวุฒิรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพม.เป็นประธานไปเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2567 มีมติให้เพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุถ้วนหน้า 1,000 บาทต่อคนต่อเดือน เป็นจุดเริ่มต้นของการยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของผู้สูงอายุให้ดีขึ้น ทั้งนี้เรื่องสิทธิสวัสดิการสังคมต่างๆเกี่ยวข้องกับหลายหน่วยงาน ทั้งเรื่องงบประมาณและนโยบาย ซึ่งนายวราวุฒิได้มอบหมายให้หน่วยงานที่รับผิดชอบเร่งจัดทำข้อมูลอย่างรอบด้าน เพื่อเสนอให้คณะรัฐมนตรีหรือครม.พิจารณาในเดือนมิถุนายนนี้ และนี่ก็คืออัปเดตคืบหน้าล่าสุดสำหรับเบี้ยผู้สูงอายุ 1,000 บาทถ้วนหน้านะ โดยคาดว่าล่าสุดพม.จะชงเข้าครม.ในเดือนมิถุนายนนี้ ซึ่งก็คือเดือนหน้านี้ไม่กี่วันเองนะคะ ถ้ามีความคืบหน้าหรือมีการอัปเดตข้อมูล แอดก็จะนำมาอัปเดตให้กับทุกท่านได้รับทราบต่อไปนะคะ